แค้นที่ยังไม่ได้ล้างก็เหมือนหนี้ที่ยังไม่ชำระคำภาษิตที่นักเลงนอกกฎหมายทั้งหลาย จดจำเอามาจากหนังจีนกำลังภายในเช่นเดียวกับนักเลงลูกทุ่งสิงขี้ยาอย่างนายแสงเต้าวาเพชรนักเลงไม่มีอันดับจากถิ่นไทยเหนือแดนสาวงามเมืองพะเยาแค้นน้องเขยคนดีของครอบครัวที่รักษาผลประโยชน์ให้กับพ่อของตัวเองจึงจัดการเสียบมันเสียเลยให้สิ้นเรื่องสมใจประสงค์เมื่อแทงน้องเขยตายแล้วหนีตำรวจไม่รอดต้องเข้าไปชดใช้กรรมในคุกคืนวันนั้นที่หมู่บ้านแม่นาเรือหมู่ที่เก้าตำบลแม่นาเรืออำเภอเมืองจังหวัดพะเยา แม้ว่าจะอยู่ห่างไกลจากปืนเที่ยงเหมือนกับดินแดนแห่งอื่นๆซึ่งหน่วยงานของรัฐยังพัฒนาเข้าไปไม่ถึงแต่หมู่บ้านในภูมิภาคนี้ก็มีความสุขเสมอหน้าด้วยความสงบเรียบร้อยด้านสังคมและวัฒนธรรมอันดีบ้านหลังใหญ่อยู่ในบริเวณรั้วรอบกว้างขวาง มีบ้านเรือนคนอื่นๆรายรอบนั้นคือบ้านเลขที่หกสิบเอ็ดหมู่เก้าซึ่งเจ้าของบ้านมีชื่อว่านายบุญวาเพชรผู้ซึ่งเปรียบเสมือนร่มโพร่มไทร ของลูกหลานในหมู่บ้านเพราะเนื่องจากนายบุญหรือพ่อเฒ่าบุญคนนี้มีวัยล่วงเข้าสู่ปัจฉิมวัย มีลูกสาวลูกชายมีเหย้ามีเรือนกันหมดแล้วมืดแล้ว ผมเห็นจะต้องลาก่อนละป้อ ชายหนุ่มผู้เป็นแขกประจำบ้านและเป็นลูกเขยของพ่อเฒ่าบุญซึ่งกำลังนั่งหารือกันอยู่มาหลายชั่วโมงแล้วยกมือไหว้ลาเออไอ้ทิดเว้ยเอ็งอย่าลืมไม้ที่เลื่อยรวมไว้มาด้วยนะพ่อเฒ่าบุญตะโกนสั่งลูกเขยคนโปรดที่ชื่อนายอินจันนนทกาซึ่งคล้อยลงเรือนไปสตาร์ทเครื่องรถมอเตอร์ไซค์เพื่อกลับบ้านพักสิ่งที่พ่อเฒ่าบุญกับนายอินจันลูกเขยคนโปรดพูดคุยกันนั้นคือเรื่องไม้ทำบ้านใหม่นายอินจันอยู่ในวัยสามสิบสามปีอยู่บ้านเลขที่หกสิบเอ็ดหมู่เก้าตำบลแม่นางเรือนั่นเองนอกจากจะมีอาชีพทำนาเป็นผู้ขยันขันแข็งในการทำมาหากินแล้วชาวบ้านยังให้ความรักใคร่นับถือเนื่องด้วยว่าเป็นลูกเขยของพ่อเฒ่าบุญผู้มีฐานะอันจะกินในหมู่บ้านอีกคนหนึ่งเมื่อเป็นคนดีก็ย่อมจะมีคนร้ายจ้องคอยหาเหตุเช่นเดียวกับนายอินจันเขาไม่รู้หรอกว่าเหตุที่เขาก่อเอาไว้ให้ใครเกิดความแค้นบ้างนั้นมีอะไรบ้าง และเขาเองก็ไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องไร้สาระพันอย่างนั้นเพราะทุกคนต้องทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัว ขณะที่นายอินจัน ลูกเขยคนดีก้าวลงจากบ้านพ่อเฒ่าบุญเพื่อขับขี่รถเครื่องมอเตอร์ไซค์กลับบ้านพักของตัวเองซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนั้นเขาไม่มีโอกาสรู้หรอกว่าได้มีสายตาจับจ้องดูความเคลื่อนไหวของเขาอยู่อย่างประสงค์ร้าย และรถเครื่องคันนั้นก็แล่นออกมาจากหน้ารั้วประตูบ้านเพื่อออกสู่ถนนในหมู่บ้าน ฉับพลันนั้นแสงไฟจากหน้ารถก็สาดส่องเข้าไปกระทบกับร่างของชายฉกรรจ์ผู้หนึ่ง ซึ่งซ่อนตัวอยู่ในเงามืด อินจันเสียงเรียกชื่อของเขาพอได้ยินมึงจะไปจะไดหยุดก่อนเน้อน้ำเสียงที่เปล่งออกมา อินจันจำได้ว่ามันเป็นเสียงคุ้นหูของพี่เมีย คือนายแสงเต้าวาเพชรใช่แล้วเจ้าของเสียงเรียกคือนายแสงเต้าพี่เมียของนายอินจันนั่นเองร่างของนายแสงเต้าที่อยู่ในเงามืดเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเข้าประชิดร่างของนายอินจันน้องเขยผู้เป็นคนโปรดของพ่อตัวเองแล้วเงื้อง่าชูมือขึ้นมองเห็นวัตถุดำมาเมื่อมเป็นเงาวาวับเมื่อต้องกับแสงไฟมันคือมีดพกยาวขนาดคืบเศษตายตะมึงอินจัน คำรามอย่างกระหายเลือดพร้อมกับมีดพกปลายแหลมในมือเสียบเข้าที่กลางหลังของอินจันสุดแรงเกิดนายอินจันรู้สึกเสียวสันหลังวูบวาบเพราะมีดปลายแหลมจิ้มเข้าไปในเนื้อจนถึงปอดปากก็ร้องตะโกนให้คนช่วยทว่าเหตุการณ์คับขันอย่างนั้นใครเล่าจะสามารถเข้าช่วยได้ทันท่วงทีพระเจ้าได้สั่งสอนว่ามนุษย์และสัตว์เกิดมาโดยธรรมชาติต้องช่วยตัวเองเสียก่อนที่พระเจ้าจะช่วยดังนั้นเสียงมีดกระทบเข้ากับเนื้อหนังของมนุษย์มันจึงเป็นเสียงสยดสยองกินใจอยู่ในความมืดขณะนั้นเป็นเวลาที่นายบุญค้ำหว่าเพชรน้องชายของนายแสงเต้ามือมีดเข้ามาประสบเหตุเห็นเหตุการณ์ที่นายแสงเต้าพี่ชายและนายอินจันพี่เขยของตัวเองก่อศึกละเลงเลือดเช่นนั้น ก็ตรงเข้าไปห้ามปรามคนทั้งสองที่กำลังต่อสู้พัลวันกันอยู่หน้ารั้วบ้านเฮ้ยหยุดเน้อหยุดเน้อแม้จะพยายามห้ามปรามเท่าใดนายแสงเต้าซึ่งเป็นมือมีดเพชฌฆาต ก็ไม่ฟังเสียงกระหน่ำแทงนายอินจันน้องเขยอย่างไม่ยั้งมือด้วยความเมามันในอารมณ์ บุญค้ำน้องชายของนายแสงเต้าเมื่อเห็นพี่ชายกลายเป็นเพชฌฆาตโหดเช่นนั้นมีวิธีเดียวที่จะยับยั้งได้ก็คือ กระโดดเข้าถีบพี่ชายมือมีดจนเซผงะหงายหลังเสียหลักตกลงไปในร่องน้ำแสงเต้ามือมีดเพชฌฆาตเมื่อเห็นบุญค้ำน้องชายโถมเข้าใช้เท้าถีบเช่นนั้นก็เปลี่ยนเป้าจากนายอินจันน้องเขยมาเป็นนายบุญค้ำน้องชายของตัวเองแทน ศึกสายเลือดอุบัติขึ้นในขณะที่การต่อสู้เต็มไปด้วยฉากแห่งความระทึกใจ โดดว่าในหนังกำลังภายในก็มิป่านนั้นนายบุญศรีวาเพชร พี่ชายคนโตในตระกูลวาเพชรได้ยินเสียงก็พลุนพลันลงจากเรือนมาอันหยังกันน้อนายบุญศรีพี่ใหญ่ตะโกนถามน้องชายคนเล็กออกไป ฝ่าความมืดสลัวซึ่งมองเห็นเงาของคนกำลังวิ่งไล่กันอยู่ไอ้เต้ามันแทงอินจันบุญค้ำร้องบอกพี่ชายใหญ่ขณะวิ่งหนีการไล่แทงหลบคมมีดของแสงเต้า พี่ชายคนรอง ในความมืดสลัวของคืนนั้น แสงเต้ารู้ตัวดีว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นกับตัวเองจึงได้หายตัวไปเพื่อหลบหนี บุญศรีพี่ชายใหญ่ลงมาจากเรือนเพื่อสมทบกับบุญค้ำน้องชายคนเล็กพร้อมทั้งเสียงเอะอะมาเท่งของพ่อเฒ่าบุญ หัวหน้าครอบครัวเดือดดาลบรรดาลูกๆที่ก่อความวุ่นวายทั้งๆที่สายเลือดเดียวกันบุญศรีกับบุญค้ำพยายามจะนำร่างอันโชกเลือดของอินจันส่งโรงพยาบาลแต่ทว่าเคยคนดีคนโปรดของตระกูลครอบครัววาเพชรได้สิ้นใจตายเสียก่อนแล้วท่ามกลางเสียงร่ำไห้อย่างอาลัยอาวรณ์ของหมู่ญาติมิตรไอ้เต้ามันไปจะไดนอพ่อเฒ่าบุญคำรามอย่างเดือดแค้นที่แสงเต้าลูกชายของตัวเองก่อเหตุแทงอินจันลูกเขยคนโปรดตายมันหนีไปทุ่งนาแล้วป้อเรื่องราวที่เกิดขึ้นและจบลง ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีของคืนวันต้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งหลังเกิดเหตุนายปราการนาเจริญกำนันตำบลแม่นาเรือและนายตุ้ยวาเพชร แพทย์ประจำตำบลได้รับแจ้งเหตุแล้วจึงเป็นคนไปแจ้งตำรวจสายตรวจที่ตู้ยามจ่าสิบตำรวจวาดกาดลังกาหัวหน้าตู้ยามได้วิทยุรายงานไปยังศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งสภ.เมืองพะเยา ซึ่งคืนนั้นเป็นเวรของร้อยตำรวจตรีกิติพงศ์สุขวัฒนพันธ์เข้าร้อยเวรสอบสวนเมื่อผู้หมวดหนุ่มได้รับแจ้งเหตุก็รายงานผู้บังคับบัญชาไปตามลำดับ อันประกอบด้วย พันตำรวจเอกสมคิดเพ็ญชัยยาผู้กำกับการพะเยา พันตำรวจโทวิรัตน์มันธรรม สารวัตรใหญ่พันตำรวจโทบุญจันทร์สิริมาสารวัตรป้องกันและปราบปรามร้อยตำรวจเอกสุธรรมชาติอาญารักษาการสารวัตรสอบสวนพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกจำนวนหนึ่งร่วมกันไปสอบสวนที่เกิดเหตุ ในหมู่บ้านหมู่ที่เก้าตำบลแม่นาเรืออำเภอเมืองจังหวัดพะเยา การชันสูตรพลิกศพของตำรวจและแพทย์ประจำตำบลรายงานว่า นายอินจันทร์นนทกาอายุสามสิบสามปี ราษฎรหมู่ที่เก้าที่เกิดเหตุมีบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมเข้าที่หน้าอกสองแผลศีรษะหนึ่งแผลลำคอสองแผลหัวไหล่ขวาสองแผลรวมแปดแห่งแต่ละแผลล้วนฉกรรจ์ทั้งสิ้นต่อให้เทวดาก็ต้องตายเพราะแผลล้วนแต่เป็นจุดตายร้อยตำรวจตรีกิติพงศ์สุขวัฒนพันธ์ร้อยเวรหนุ่มให้ความเห็นเกี่ยวกับบาดแผล ของนายอินจันทร์คนตายก่อนจะมอบศพให้ญาติมิตรไปจัดการตามประเพณีต่อไปจากนั้นพนักงานสอบสวนก็เรียกตัวพยานที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำ เริ่มตั้งแต่พ่อเฒ่าบุญให้การว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวมีลูกเต้าหลายคนในจำนวนทั้งหมดนี้มีนายบุญศรีเป็นพี่ใหญ่ นายแสงเต้าเป็นคนรองและนายบุญค้ำเป็นน้องเล็กส่วนลูกผู้หญิงซึ่งเป็นพี่สาวของนายบุญค้ำได้แต่งงานกับนายอินจันทร์นนทกาคนตาย ไม่มีใครทราบว่าสาเหตุที่นายแสงเต้าฆ่านายอินจันทร์น้องเขยมาจากสาเหตุอะไร แต่พยานทุกคน ก็ลงความเห็นตรงกันว่า นายแสงเต้าเป็นคนสูบกัญชาไม่ทำมาหากินเกเรระราน จนเป็นที่ระอาของญาติพี่น้องและมักจะขโมยข้าวของภายในบ้านไปขายอยู่บ่อยๆจนกระทั่งถูกตำรวจจับติดคุกสามเดือนในข้อหาขโมยข้าวเปลือกในยุ้งของนายบุญผู้เป็นพ่อไปขาย ส่วนมูลเหตุอื่นๆนายแสงเต้าเคยขโมยวัวญาติพี่น้องไปฆ่ากลางทุ่งนาแล้วล้วงเอาแต่ตับมากินสดๆและยังลักเล็กขโมยน้อยเอาเงินไปซื้อฝิ่นและซื้อกัญชาสูบ ไม่ประกอบอาชีพเป็นอย่างอื่นทั้งๆที่ครอบครัวก็เป็นผู้มีฐานะอันจะกินเป็นที่นับหน้าถือตาในหมู่บ้านเมื่อเห็นว่าลูกชายไม่เอาทานทั้งที่อายุก็ป่าเข้าไปเกือบจะเข้าวัยกลางคนแล้วพ่อเฒ่าบุญจึงมาปลูกเรือนหลังเล็กให้ตามใจผู้อยู่ คือนายแสงเต้า ลูกชายนอกคอกอยู่ตามลำพังเพียงคนเดียวคบเพื่อนฝูงตั้งแก๊งมั่วกัญชาได้ตามสบายใจโดยไม่มีพี่น้องคนใดเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของนายแสงเต้า อาจจะเป็นด้วยเหตุนี้พ่อเฒ่าบุญจึงหันไปรักใคร่ลูกคนอื่นๆรวมทั้งนายอินจันทร์ลูกเขยคนโปรดขนาดไว้วางใจ ให้จัดการเรื่องการซื้อขายผลิตผลข้าวเปลือกและพืชไร่อื่นๆภายในครอบครัวได้ตามสบายและก็คงจะด้วยมูลเหตุดังกล่าวนายแสงเต้าลูกชายผู้เป็นเจ้าของทรัพย์สินในบ้าน กลับไม่มีสิทธิ์ทำอะไรได้ตามใจชอบจึงเกิดความอิจฉาริษยาน้องเขยที่แย่งความรักไปจากตัวเองประกอบกับนายแสงเต้ามือมีดติดกัญชางอมแงม มีอาการไม่ปกติ ถึงกับลักวัวของพ่อเฒ่าบุญไปฆ่ากินแล้วล้วงเอาเฉพาะตับสดๆเนื้อเครื่องในอย่างอื่นไม่ได้แตะต้องจึงทำให้น่าเชื่อว่าจะมีอาการทางประสาทด้านการติดตามตัวพันตำรวจโทวิรัตน์หมั่นธรรมสารวัตรใหญ่ได้มอบหมายให้ร้อยตำรวจเอกมานิตคำวิเศษหัวหน้าชุดสภอ.เมือง และร้อยตำรวจเอกสุรชัยเทียนชัยหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการพิเศษพะเยาร้อยตำรวจโทบุญส่งสิทธิมงคล สืบสวนติดตามตัว จนกระทั่งวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ เวลา เจ็ดนาฬิกาหลังเกิดเหตุ เก้า วันนายแสงเต้าวาเพชรผู้ต้องหาฆ่าคนตายได้หวนกลับมาอีกจนกระทั่งถูกตำรวจตะครุบตัวเอาไว้ได้ให้การรับสารภาพว่าที่ฆ่านายอินจันน้องเขย เพราะแค้นที่แย่งความรักจากพ่อและเป็นต้นเหตุให้ตัวเองต้องติดคุกเพราะขโมยข้าวเปลือกภายในบ้าน จนต้องติดคุกนานถึงสามเดือนจิตใจ จึงอาฆาตมาตร้ายอยู่ในความรู้สึกตลอดเวลา กระทั่งสบโอกาสในเวลากลางคืน ปลอดผู้คนคิดว่าการกระทำคงไม่มีใครเห็นแต่ทว่าบังเอิญนายบุญค้ำกับนายบุญศรีได้มาพบเหตุการณ์เข้า จึงต้องตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตาย ความแค้นของคนเราบางครั้งก็ไร้เหตุผลซึ่งความมืดบอดในจิตใจอันโง่เง่าอย่างไร้สติปัญญานั้น ทำให้ต้องไปสู่ความทุกข์ทรมาน ในบั้นสุดท้ายที่สุดด้วยเหตุฉะนี้แล ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ